สวัสดีครับอ่าเนื่องจากไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ อ่า ผมจะมามี อ่าจะขออธิบายเรื่องการทำฐานรากเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม สำหรับอ่าต้องดูพื้นที่ก่อนนะครับว่า ก่อนที่จะทำเป็นระบบฐานแผ่ตัวนี้นะครับที่ มีการทำงานตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งมานะครับผมก็คือการวางฐานรากตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับก็คือจะต้อง ดูพื้นที่ด้วยนะครับว่าพื้นที่เรามี มีน้ำท่วมไหม มีเรื่องการทรุดตัวขนาดไหนนะครับถึงจะทำเป็นในรูปแบบฐานแผ่ตรงนั้นนะครับ แต่พื้นที่ใดนะครับใกล้ขอบสระหรือ ไปทำ ในลักษณะนั้นนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราจะต้องทำเป็นการ ตอกเสาเข็ม เพิ่มความแข็งแรงลงไปนะครับถ้าจะทำเป็นใกล้ๆสระน้ำหรือบริเวณใดที่มีการทรุดตัวมากๆนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่แต่ละ พื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อธิบายไปนั้นเนื่องจากพื้นที่นั้นเป็นดินเดิมแล้วก็มีความไม่ได้มีน้ำท่วมมาอะไรประมาณนี้นะครับเลยทำเป็นในรูปแบบของฐานแผ่ได้นะครับสำหรับบ้านดินทุกๆพื้นที่เราจะต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับว่ามีการถมที่นานขนาดไหนมี แหล่งน้ำใกล้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับการทำฐานแผ่นะครับผม ส่วนพื้นที่ไหนที่เสี่ยงนะครับผมแนะนำนะครับให้ลงเข็มนะครับผมสำหรับรากฐานของบ้านดินไม่ใช่ว่าเราจะทำเหมือนกันทุกๆที่นะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็มาถึงตอนนี้นะครับบ้านดิน อี พี สี่ นะครับก็ ตอนนี้จะเป็นการเริ่มก่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการก่อตรงนี้เนี่ย ต้องบอกนะครับมีช่องว่างเว้นว่างเยอะมากนะครับทำช่องแสงทำ บานหน้าต่างเปิดรูปแบบต่างๆการก่อตรงนี้มันค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะนะครับซึ่งก็เอาเน้นสำคัญสำคัญก็คือเหมือน อี พี สาม นะครับคือเราพอเราจะเว้นตรงไหนก็เว้นเป็นทับหลังเอาไว้เว้นเป็นทับหลังเอาไว้ สำหรับจะทำเป็นช่องแสงช่องหน้าต่างก็ ดูตามความเหมาะสม นะครับในการทำส่วนการก่อกำแพงดินเราก็จะต้องก่อกันล็อกกันไปเรื่อยๆการถ่ายน้ำหนักไปทั้งหมด ให้ กำแพงดินลงไปที่พื้นครั้งเดียวเหมือนเดิม ก็ ตอนนี้ก่อใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวนำภาพมาให้ดูครับผมโอเค มาถึงจุดนี้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ในขณะที่ทีมงานผมก่อนะครับ ก็จะมีทีมงานของเขานะครับ ในการขึ้นอาเส เสริมตัว ตั้งขึ้นวางอาเสแล้วก็ให้ทางของเรานะครับ รีบก่อเพื่อที่จะไปรับอาเสของเขานะครับ การทำงานตรงนี้นะครับ ก็ทำตามเจ้าบ้านไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นสังเกตนะครับ ช่องว่างเยอะมากเหมือนที่อธิบายไปนะครับ การทำงานตรงเนี้ยเนี่ยครับมันจะค่อนข้างยาก แล้วก็ ใช้เวลาครับผม แล้วก็รอคำสั่งจากเจ้าบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่า เริ่มทำไปทำมานี่ก็คือ เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนั้น เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ ทางเราก็ได้แต่ทำตามครับผมก็เดี๋ยวมาถึง จุดนี้แล้วก็เราก็ เป็นไปด้วยดีครับผม แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าจะมีช่างของเขานะครับ เสริมด้านข้างบ้างนะครับ แล้วก็ ทำระเบียงบ้างนะครับ ก็ทำควบคู่กันไปนะครับ โอ้มันมากครับหลังนี้
สั่งช่างลงมาทำความ
งานศิลปะเยอะครับผม ปะไปปะมาครับมันครับผม ตอนนี้ก็คือเร่งก่อนะครับ เพื่อที่จะวางอาเสตัวด้านล่างนะครับ เนื่องจากหลังคาเป็นสามสเต็ปนะครับมา พอเป็นหลังคาสามสเต็ปนะครับ ก็ อืมก็เราจะต้องก่อด้านล่างนะครับ เป็นตัวเพื่อที่จะไปรับอาเสให้จบก่อนนะครับ พอไปรับอาเสเสร็จ ทีนี้เขาก็จะตั้งเหล็กตั้งดั้งขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นดั้งเพื่อที่จะไปทำหลังคาสามสเต็ปนะครับ เพราะว่าหลังนี้มีชั้นลอยนะครับ พอมีชั้นลอยเสร็จปุ๊บ ก็ ทางเราก็ช่วยเขานะครับ ตอนนี้ก่อเสร็จแล้วครับผม ทีนี้เดี๋ยวมารอดูนะครับ เตรียมงานโครงหลังคานะครับ เราก็ได้แค่แนะนำตามที่เขาสอบถามมานะครับ เราก็แนะนำไปในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถึงการพอกอาเสนะครับผมในการทำบ้านดินนะครับผมอันนี้จุดสำคัญนะครับผมที่เราได้แนะนำเกี่ยวกับการทำงานของบ้านดินครับ หลังจากที่ใช้ฟางผสมดินพอกอาเซเสร็จเรียบร้อยนะครับในทีนี้เราก็ รอนะครับ รอการสั่งการจากเจ้าบ้านนะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านให้ช่วยตัดเหล็กให้ช่วย ช่างอีกทีมหนึ่งขึ้นโครงหลังคาทำตาม เขานะครับ ตอนนี้เราก็ โอเคทำตามขั้นตอนครับ รอรับชม อี พี ต่อไปครับผม